ใส่
จะเสียหน้าคนนะว่า
บักขามแปะๆคือเราต้องหาหน่อยแปะๆจังซี่
แน่นอนจะเสียหน้าทั้งคนอะเสียทั้งหน้าคุณ
อืมอืม ไหนใส่
อืมหาแปะๆหาเครื่องให้มัน
น่ะ
กว้าง
ตัวคือใหญ่นะมา
อย่าเอาตัวแปะๆอย่าเอาตัวแปะนะ
เอาบอกมาฟังให้หยังอ่ะ
เอาใส่มันคักๆโหลดเนาะพ่อน
ตาบอกตั้งให้
หัวอะไรมันมาโต๊ะแขว
อ่ะแปะๆจังซี่
อ่าคุยคุยคุย
แซ่บว่ะ
นี่คุยคุย
เราบ่ได้กินตั้งเทื่อเราไปตั้งแต่น้ำงาน
มาสมโอเวิร์ดบ่มันกินของหนูเลย
บ่เราบ่ได้กินจักเทื่อดอกอันนี้เราก็บ่ บ่ค่อย
แน่
เออ อืม โอ้ยเสียงผากฟังเสียงผาก
แน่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 
เฮ้ย
ฟังเสียงผากเออสุดยอด
อืม
ใหญ่เด้อเขาใหญ่
สุดยอด
ไม่
เด้อ
ถ้าใหญ่บันบันอันนั้นว่าระวังสิเด้
มันดง
มันดงมาว่า
ว่า
ผสม
เราว่าฮี
อันใส่มาแง่งใส่หัวหอม
เราว่า บ่แม่นเหม็นแต่หีแต่เรา
กับปลาแดกดีๆนี่
เขาบอกเรามีหีเหม็นแต่ถูกใส่เหม็นกันแล้วล่ะว่า
จังไหนก็ผสม ถ้าถ้าปลาแดกบ่ดีสิเฮ็ดให้สม
มีกระปูน้อย มีกระปูน้อยให้คักสุดยอด
อันนี้กับปูตัวหัน
แม่นอยู่
กระปูน้อย
ถ้าแง่งนี่มันสิเฮ็ดให้บ่สม แล้วก็ ข้าวหอมมันสิเฮ็ดให้มันสิเฮ็ดให้บ่สม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
เขาว่าเหือบ่สด
subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย กิ้ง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 
วิธีกิน เอาผักกระแยงจักหน้อยแม่นบ่แน่น
บ่จ้า
ผักกระแยงจักหน้อยใส่กับบักขาม
พวกกระแยงมันเผ็ดเว้ย
อืมเห็นบ่
เมื่อตั้งเวียนถามเฮา
อืมใส่กับบักขาม
ตัวเฮ็ดจังไดบ่ตัว
ถ้าใครแย่งหวานเนี่ยมันเผ็ดเอื่อย
คือเสียงดังบ่เพิ่นว่า บ่เฮาเราบ่ขึ้นเลยเพิ่นว่า
อืม
ร้านถามว่าเขาแย่งไปได้เพจเอื่อย
อืม
เผ็ดบ่
แบบนี้
อืม
คุยเอาโตมัน
บาดตุ้ยแล้วก็ท้ากับปากความเด้อ
ตูมันมีบ่ตู
โตมี่
อืม
นี่ต้องกิน
ตุ้ย
ต้อง
จังซี่เนี่ย
หลานทักท้าหลานท้ากับปากความมัน
ต้องต้องมีหนอนนำมันจัง
อืม
มันจังมัน อืมเบิ่ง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 
ไปกินกันบ่ล่ะ ฮะกินกันบ่ต้นนอนน่ะ
เบิ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่อย
เป็นไงเปรี้ยว
โอ้ มันจะเป็นเปรี้ยวๆแต่ว่ามันจะได้มันมันปลาแดก แล้วก็
หนูสิกินกับส้มโอจังซี่
ผักกระแยงจะเฮ็ดให้ หอม บ่บ่เหม็นปลาแดกแห้งโอ้รสชาติสุดยอด
มาหานะ
ผักกระแยงที่ไปเก็บมาบางหัน มะขามหน่อย ได้แบบนี้
ไหน
นี่มะขามหน่อย
อืมข้าวแห้งเอาใส่กัน
อืม เอาพันใส่กัน
ปลาที่โท
นี่พันใส่กันเลย
เอาต้นนอนมาให้เราเนี่ยเรามาพ่อได้ยำจวด
แซ่บหลาย อืม
อืม
จวดแล้ว
โหแบบนี้ส่งไปหอตับอ่อนเลยแหละนัว
อันนี้ก็ ปะโท
พันใส่กันมาเทื่อนี่คุยปลาแดก
เอาคุยปลาแดกเบิ่ง
เบิ่งปลาแดก
ปลาแดกก็บ่มีตอนเว้ย
นี่ตอน
ตอนตอนปลาแดกโดนปลาแดกเคือง
อืม
กินได้ปลอดภัย
อีพ่อ
หายห่วง
อีพ่ออีพ่อ
อืมอืมมีปลาแดก
หนูสิบอกให้เด้อเมื่อบ้านพ่อต้องไปจุดจุดจุดสลัดแหละ
คืออาตำแต่ละปากกันเนี่ย คือว่าอ่านกว้างแน่
เบิ่งเบิ่ง
อ่านยังตำแท้
อืม ต้องมาลอง
ว่าไงคะสุดยอดไหม
นี่ดักด้วยกับของเอง
สุดยอดบ่อีละ สุดยอดสุดยอดบ่ทับทิม
ยอด
ยอดนี่นะคะ นี่
มันมีผักหอมมันต้องมี
บรรยากาศ ทงไฮทงหน้าขี้ไฟโอ้ย
มันต้องมีหัวหอมนำ มันยังสิได้รสชาติ มีบ่ละหัวหอมอยู่นี่เนาะแล้วรอคั่วก่อน
สุดยอดสุดยอด
ไปเลย
มันเดี๋ยวหัวหอมหัวหอมอยู่
หอยจังได้
หอมเนี่ยแหละวะ
หันเด้บ่แม่นหอยอยู่หันแม่นบ่ล้างดีๆล้างดีๆ
อันนี้มันตอบไปเป็นหอยอยู่หันมาค่ะ
โอ้มีกล้วยแห่งคักเด้อมีกล้วย อันนี้เฮาสิเฮ็ดตำบัก
กล้วย
นี่นี่นี่หัวหอมบ้านเฮา
ถั่วตำบักถั่ว
หั่นสิล่ะ
บ่ต้องหั่นบ่ต้องหั่น
เฮ้ย
หั่น
หักโปะใส่โลด
หั่นมันเสียวิตามิน
โอ้ย สิว่า
เฮาว่ามันเผ็ดเฮาว่ากินเถอะ
บีจักหน่อยโอ้เป็นล่าไป
แน่นแน่
ล้างแหน่อันนั้น
นว่า
มันจะเป็น
เอาออก
เมื่อบานพอตกมาคลี
ล่านี่ก็คือลอกออก
เอาออกเอาออกแล้วก็
ซะแล้วแหละ
ลอกออกหลายๆ
อีหลีก็ล้างนะเพราะว่า
มากกับเป็นหลัง
เชื้อรานี่มันมันสารก่อมะเร็ง
ก็นั่งบ้าน
อืม
เราก็ว่าทุบทุบทุบท
ในหอมนีุ่นะ
บทุบน่ะ
อ่ะอืมคือปอกออกเบิดล่ะบ่มีดอกตัวเสือล่า
มือเด้มือตัวบายเด้
เจ็ดคน เจ็ดคน
ไปที่จะกินน้ำมาแล้วนี่
เอา
แต่ก่อนแล้วมันบาน โอ้ยแม่
มาจะสิ
เจ็ดคนนี่ใส่
จะเสร็จทั้งคนนะว่า
มะขามแปะๆคือเราต้องหาหน่วยแปะๆจังซี่
แน่นอนจะเสร็จนะทั้งคนอะเสร็จทั้งหนาคุณน่ะ
อืมอืม ไหนใส่สิ
อืมหาหน่วยแปะหาเครื่องให้มัน กว้าง
ก็คือใหญ่นะมา
อย่าเอาตัวแปะๆอย่าเอาตัวแปะนะ
เอาบอลมาครั้งอย่างอ่ะ
เอาใส่มันคักๆโดดเนาะพร
ตาบอกตั้งเลย
โอ้ยหัวอะไรเหมือนจะมาโต๊ะแขว
อ่ะแปะๆจังซี่
อ่าคุยคุยคุย
แซ่บว่ะ
นี่คุยคุย
เราไปกินตั้งเทือเราไปตั้งแต่น้ำงาน
มาสมโอเบิร์ดบ่แม่นกินของหนูเลย
บ่เราบ่ได้กินจักเทื่อดอกอันนี้เราก็บ่ บ่ค่อยเอออืม
แน่
โอ้ยเสียงผากฟังเสียงผาก
สมเขียวน้ำแน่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 
เฮ้ย
ฟังเสียงผากเออสุดยอด
อืม
ใหญ่ด้วยเขาใหญ่
สุดยอด
ไม่
เด้อ
ถ้าใหญ่บันบันอันนั้นว่าระวังสิเด้
อันดง
มันมันดงอะว่า
ว่า
ผสม
เราว่าฮี
อันใส่มาแง่งใส่หัวหอม
เราว่า ว่ามันเหม็นแต่หีแต่เรา
กับปลาแดกดีๆนี่
เขาบอกเรามีหีเหม็นอะถูกใส่เหม็นกันละเราว่า
จังไหนก็ผสม ถ้าถ้าปลาแดกบ่ดีสิเฮ็ดให้สม
มีกระปูน้อย มีกระปูน้อยแห้งคักสุดยอด
อันนี้กับปูตัวหัน
แม่นอยู่
กระปูน้อย
ถ้าแง่งนี่มันสิเฮ็ดให้บ่สม แล้วก็ ข้าวหอมมันสิเฮ็ดให้มันสิเฮ็ดให้บ่สม
นี่
ขอว่าเหลือบ่จอด
แม่นี่ผสมอ่ะ
ปอบยั่วขอน้ำ
จะมองดิ
แล้วก็ลง
โอ้ย นี่เอาเบิ้ง
ว้าสุดยอดพอแล้ว
ข่อยกินหน่อยเดียว
สามหน่วย
วันนี้ก็ว่าบักสังลงมวยคอยแล้วนี่
ข่อยไปนอนอูข่อยวิ่งทั้งวิ่งปวดหัว
วิ่งเนี่ยคำพูดกินบ่ถือวิ่ง
มื้อแลงนี่สิได้นอนเฝ้าห้องน้ำ
ทำเทียม
คำพูดกินคำพูดกินบ่ถือวิ่ง
หาพ่อท่านฝากของเราว่าสมเขาบอกให้กิน
พร้อมเสิร์ฟครับ น่า วิดีโอได้นี่ พร้อมเสิร์ฟพูดเบิ่งเบิ่งผู้กำสาก